สีมันยัง
มาร่อนทองพี่น้อง
เมามึงเลย
อยู่บ้านน้องเพิ่นสิมีแบบที่ร่อนทองแล้วค่ะเนาะ
มันไว้โจก
ขอลองร่อนเบิ่งก่อนเทื่อแรก
นั่นนั่น
บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย
นั่นบุความจะละเขาก็
เฮียเบิดแล้ว
สองเฮ็ด
เอามาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ล่ะเด้อพี่น้อง เอาน้ำใส่หลายๆแกง
เพื่อจะเอามา
เอาห่อหนึ่ง
ทั้งคู่พี่เลยยกพี่อาจารย์หล่อนส่งไว้ระบอง เดี๋ยวเราให้ดี
อุ้ยคือเหลื่อมดีแท้ใต้บ่
พร้อมอาบน้ำ
อุ้ยอันนี้คือหยังเหลื่อมแท้พี่น้อง
มือหอด
เอาเอา
ร่อนทองจ้า
ใช่ปะ
ขอยร่อนบ่เป็นกันตามภาษาคอยเด้อ อือ
เดี๋ยวตอน โอ้โห
สุบาหัว
คือว่าพี่น้อง
ไม่เห็นมาแล้วเราเสียอ๋อ
คือว่า ร่อนทองคือว่าพี่น้อง หรือกลับไปดำหน้าคือเก่าเนาะบ่คือข่อยบ่คือ จะว่าบ่
ลองทอง
อันนี้เพิ่นว่าต้องขุดไปเลิกๆจังสีได้ อันนี้ข่อยก็คือกำทรายมาร่อนเลยพี่น้องเพื่อฟุก
เฮ้ย
บ่ต้องหยังมากมาย
เฮ้ยเนอะ
โอ้ยปวดแขน
โอ้ยเจ้า
คือว่าจะว่า
แล้วไอ้แม่
มาหล่อนทองขอแต่ไส้เหรอพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่แล้วเนาะ วาสนา กลับไปดำหน้าพี่น้อง